มากันแล้วเด้อจ้า ตำลาวพี่น้อง มื้อนี้คลิปเต็มๆ สิพาพี่น้องตำลาวแซ่บๆ พี่น้อง มื้อนี้บอกเลยว่า นัวล้นนัวเหลือ นัวเป็นตาหน่ายพี่น้อง เส้นหนึ่งกะบ่เหลือพี่น้อง เกลี้ยงถาดพี่น้อง ท้ายคลิปจ้ะ ท้ายคลิปเบิ่งให้จบนะเจ้า การันตีความแซ่บคือเก่าพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง ทุกอย่างผงชูรสต้องนำพี่น้อง ต้องนำ เน้นๆ พี่น้อง ปลาแดกมันบ่พอก็ใส่อีกพี่น้อง ยั่วพี่น้อง แซ่บ เครื่องเฮาก็โพะลงพี่น้องจ๋า เพื่อความรวดเร็ว หั่นๆๆ แล้วก็วางลงพี่น้อง ตำโคเรโคเรพี่น้องจ๋า บักนาวผู้ใดมักส้มก็บีบใส่ได้พี่น้อง ไปบีบคาพุ้นละในพระธาตุพี่น้อง แต่ว่าอันนี้พอดีแล้ว เพื่อคนกินนำเฮามันสิกิน ถ้าผู้ใดมักส้มก็ให้เพิ่นบีบใส่ ก็ได้ตำเผื่อไว้พี่น้อง บักหุ่งพี่น้อง มื้อนี้ก็ใส่ยายสับคือเก่าล่ะพี่น้อง ตอนงามๆ น้อยๆ เข้ากันคัก บักถั่วสดๆ ผักกระถินมาแต่บ้านพี่น้อง แกะได้ก็โพะลงจ้า ทำการโคเรตำยั่วเข้าพี่น้อง ยั่วเข้าจ้า เสียงสากจบลงพี่น้อง ชิมก่อนพี่น้อง ฟังเสียงชิมพี่น้อง น้ำลายผู้เจ้าแตกคือข่อยบ่พี่น้อง พี่น้อง ได้ถาดมาแล้วก็คนโคเรลงพี่น้อง ขวดครกพี่น้อง ขวดครก ครกนี้นัวที่สุดพี่น้อง เส้นกะบ่เหลือพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย นำผักคันจองมาแต่บ้านพี่น้อง เอาไปเบียดใส่กันพี่น้อง ข้าวปุ้นนำ บักกระถินมาแต่บ้านโฮยลงอีกพี่น้อง มีหลายใส่หลายเด้ช่วงนี้พี่น้อง ข้าวปุ้นนิดๆ จ้ะ สภาพ before พี่น้อง after ก็สิประมาณนี้พี่น้อง เกลี้ยงคักพี่